لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي، أهدي تحياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอิสลามสู่ความสำเร็จนะครับพบกันเป็นประจำทุกค่ำวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับท่านผู้ชมครับวันนี้อิสลามสู่ความสำเร็จนะครับเรายังอยู่ช่วงของแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติจาก ท่านแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับเป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักในแวดวงของสังคมมุสลิมเป็นอย่างดีเลยนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Yateem TV ครับ อาจารย์อัชอารีเรืองปราชญ์ครับ
ครับผมสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต ขอบคุณอาจารย์อัชอารีมากๆเลยนะครับที่สละเวลานะครับมาร่วมในรายการในวันนี้ครับถ้าเอ่ยถึงอัชอารีเรืองปราชญ์
ครับ ครับ
หลายๆคนในอดีตนะครับในสมัยยุคที่ยังไม่มีสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมต่างๆเนี่ยก็คงจะรู้จักกันในฐานะของนัก การศาสนา
ครับ
นักบรรยายนะครับ
ครับ
มีรายการวิทยุที่บรรยายอยู่เป็นประจำของ ศรัทธาชนนะครับ
เพื่อเด็กกำพร้าครับผม
ครับ ในยุคที่มี สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเกิดขึ้น ชื่อของอัชอารีเรืองปราชญ์ก็เป็นที่รู้จัก อีกมุมหนึ่งเป็นทั้งนักการศาสนาด้วยนะเป็นนักธุรกิจนักการค้าด้วยนักขายด้วยและที่สำคัญนั่นคืออีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม
ฮะ ครับ
Yateem TV
ครับ
ซึ่งเป็นบทบาทหลักในการ เผยแผ่ทำงานได้วะโดยมี เรื่องของศรัทธาชนเรื่องของเด็กกำพร้านะครับ
ฮะ
เป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการทั้งหลายทั้งหมดแต่ว่าหลายๆคนอาจารย์ครับยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของอัชอารีเรืองปราชญ์ มาจากไหนนึกถึงนามสกุลเรืองปราชญ์ก็นึกถึงจังหวัดอยุธยา
ฮะใช่ครับ
แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ของอัชอารีเรืองปราชญ์นะครับชีวิตผ่านอะไรมาบ้างครับอาจารย์เล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
พ่อกับแม่ ผมเป็นลูกครึ่งนะ
ครับ
ลูกครึ่งอยุธยาจากเชียงเทรา
โอ้โห
<laughs> คือบ้าผมเนี่ยเป็นคนอยุธยา
ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็น ลูกหลาน ที่มี ต้นตระกูลบางส่วนคือครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมาจากมาเลเซีย
ครับ
นะฮะ
เชื้อสายมาลายูนะ
เรียกว่าแม่ของพ่อก็คือย่าเนี่ย
ครับ
เป็นลูกครึ่งนะฮะเชื้อสายมาลายูคนมีเป็นผู้รู้
ครับ
นะในสายตอริกัตนะฮะ
อ๋อครับ
ที่มามีครอบครัวในเมืองไทย
ครับ
นะฮะแล้วพอ ลูกมีลูกมีหลานเนี่ยก็รับครอบครัวบางส่วนเนี่ยเอากลับไปอยู่ที่นู่นแล้วก็เหลือบางส่วนไว้ คือคนที่โตแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยก็จะอยู่เมืองไทยก็คือมี
อืม ครับแสดงว่าอาจารย์ก็ยังมีญาติพี่น้องที่มาเลเซียอยู่
ยังมีอยู่เยอะเลยฮะก็จะมีลุงผมกับพ่อผมเนี่ยคือยังอยู่เมืองไทยอยู่ส่วนพี่น้องอีก4คนเนี่ยไปเป็นสัญชาติมาเลเซียที่เนกรีเซมบิลัน
ครับ อืม ครับ ยังติดต่อกันอยู่นะ
ยังติดต่อกันอยู่นะทุกวันนี้ไปมาหาสู่เวลาส่งลูกไปเรียนมาเลเขาก็จะมาช่วยดูแลให้
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ครับครับอัลฮัมดุลิลละห์
นะ เวลาปิดเทอมเขาก็มาเที่ยวเมืองไทยกัน
ครับ
ก็ยังมีความเป็นไทยอยู่มีความเป็นไทยอยู่ที่มาเล
ครับ แล้วก็มีความเป็นมาเลย์อยู่ในเมืองไทยโอ้
มาเลอยู่ที่เมืองไทย นะฮะ อยุธยาเป็นบ้านเกิด
ครับ
นะฮะถ้าพูดถึงเรื่องปราชญ์ก็จะมีอยู่ 3-4 ส่วนก็คือมีที่อยุธยาส่วนใหญ่นะที่ลาดบัวหลวงแต่ผมได้อยู่ในส่วนของ
ครับ ครับ
คลองตะเคียน
อื
นะฮะจะมีที่แล้วมีเรื่องปราชญ์ที่สวนพลูมีเรื่องปราชญ์ที่
ม
นนทบุรี
ครับ
นะฮะแต่ หลักๆแล้วก็มาจากสายตระกูลเดียวกันอยุธยาเหมือนกันนะฮะ
อยุธยาเหมือนกันครับ
แล้วก็เป็นเด็กประชาบาลเด็กเรียนโรงเรียนวันครู
ครับ
จบวันครูป.6 ก็ไปเข้าอยว.อยุธยาวิทยาลัย
ครับ อืม
นะซึ่งตอนนั้นวัยเด็กๆก็จะเป็นวัยที่ชอบ อะไรที่เกี่ยวเรื่องศาสนา
ครับ
บรรยากาศสมัยก่อนเขาก็จะมีงานโรงเรียน
ครับ
งานบรรเลแล้วก็จะไปร่วมตอบปัญหาก็จะชอบชิงรางวัล
อืม ก็ คว้ารางวัลมาตลอดเลย
ประกวดอาจารย์ประกวดตอบปัญหาอะไรต่างๆนี่ก็จะชอบ
ครับ
สาเหตุที่มีความสนใจในเรื่องนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสถาบันการศึกษาผู้ใหญ่
ครับ
ถ้าพูดถึงครูอีครูแอร์ตอนนั้นกำลัง
อ๋อใช่กำลังโด่งดังมาก
โด่งดังและเป็นวัยที่ผมกำลังเติบโตในช่วงนั้น
ครับ ครับ
ที่บ้านผมเนี่ยเป็นสถานที่รับรองอาจารย์ทั้งสองท่านนี้คืออาจารย์อิสมาแอนกับอาจารย์
อ๋อครับ
ชาฟีอีเนี่ยจะไปค้างที่บ้าน
เหมือนกับเป็นเขตอะไรใช่ไหมที่เขาเรียกเขตที่สองเลยนะ
เขตที่ 2 เขต1สวนพลูใช่ไหมเขต 2คืออยุธยา
อ๋อครับ อืม
ก็จะถูกชวนถูกพาไปฟังบรรยายไปนั่งหลับหน้าเวทีอะไรอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำก็ทำให้มีความสนใจ
ครับ ครับ คือชีวิตผูกพันอยู่กับเรื่องราวกิจกรรมของศาสนามาตั้งแต่ในยุคนั้นแล้ว
ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับอืม
และอีกอย่างนึงที่ผมได้เต็มๆจากม้าผมคือม้าผมเนี่ยเป็นครูสอนกุรอาน
ครับ
คือก่อนที่จะแต่งงานกับพ่อผมกับบ้าผมเนี่ยเขาเป็นครูสอนกุรอานอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
แล้วพอมามีลูกเขาก็จะให้ความสำคัญกับลูกในเรื่องของการอ่านกุรอานผมนี่จะเล่าให้ฟังทุกครั้งเลยเวลาที่ผมไปคุยเรื่อง
อื ม
การปลูกฝังลูกนะว่ามะผมเนี่ย
ครับ
เป็นแม่บ้าน บ้านอยุธยามันจะเป็นบ้านยาวๆส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำอีกส่วนหนึ่งอ
ครับ อยู่บนบก
ยู่บนบกนี้นะฮะ
ครับ
ครัวอยู่ข้างท้ายสุดแล้วก็ห้องรับแขกจะอยู่หน้าบ้านริมน้ำ
ครับ
เขาจะให้เราอ่านกุรอานให้เราฟังทุกเช้า
อืม
โดยที่ไม่ให้อ่านข้างหน้าคืออย่างเราปัจจุบันนี้เราสอนกุรอานจะสอนแบบ อ่านกันข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่มะผมเนี่ยเขาจะอยู่ในครัวตำน้ำพริกขูดมะพร้าวแต่ผมต้องนั่งข้างหน้าบ้านอ่านกุรอานให้เขาได้ยิน
ครับ ครับ โอ้โห
มันก็ห่างกันประมาณสัก10 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องอ่านให้ได้ยินคือถ้า
เสียงนี่ต้องเข้มแข็งต้องแข็งแรงตลอดนะ
ต้องดังตลอดให้เขาได้ยินถ้าเงียบไปเนี่ยโดนออกมาตี
โอ้ครับ โอ้โห
ก็เลยทำให้เราได้กุรอานเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการประกวด
ครับ
ท่องจำประกวดอ่านกุรอานนี่เราก็จะได้
เป็นเด็กแถวหน้าเลยใช่ไหมไม่ใช่เด็กแนวหน้าใช่ไหม ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะ
ก็ไม่ถึงกับเก่งมากแต่ว่าจะแบบว่าจะชอบเรื่องแบบนี้ตลอด
ครับ อืมครับนี่อาจารย์
นะครับ
ชีวิตบอกว่าอยุธยานี่คือบ้านเกิด
ครับ
เป็นเมืองนอนด้วยหรือเปล่าอาจารย์หรือว่าอาจารย์ย้ายมานอนที่กรุงเทพ
นอนถึงม.3 อะฮะ
โอ้อยู่ถึงม.3เลยนะอยู่ที่อวยใช่ไหม
อยู่ถึงม.3 ผม อยว
อยวอยว
อยวอยุธยาวิทยาลัยถึงม.3
ครับแล้วย้ายมาอยู่
แต่ช่วงเรียนสี่เรียน1 2 3เนี่ยก็เริ่มที่จะย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้ว
ครับ
เพราะตอนนั้นธุรกิจ ส่งแรงงานไปต่างประเทศ ส่งคนไปนอก
อืมที่สีลมใช่ไหมที่มีบริษัทอยู่สีลมหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับที่สีลมที่พระรามสี่เนี่ยก็กำลังบูม
ครับ ครับ
คุณพ่อผมก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
แต่ผมเนี่ยยังติดอยู่ที่อยว
อืม
ปีสุดท้ายจำได้ว่าม.2ม.3เนี่ย
ครับ
ต้องมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
แต่ว่าต้องตื่นตี 4แล้วก็นั่งรถไฟจากสถานีรถไฟบางเขนเนี่ย ไปเช้าที่อยุธยา
ทุกวันเลยแล้ว
นั่งรถตุ๊กไปเรียนเรียนเสร็จแล้วก็นั่งรถตุ๊กมาที่สถานี อยุธยาแล้วก็กลับมาลงที่บางเขนทุกวัน
ทุกวันอย่างนี้
ทุกวัน
ม.1ม.2อย่างนี้ทุกวันเลย
ประมาณม.2ถึงม.3ประมาณปีครึ่ง
โอ้โห
นะ
เพราะอะไรฮะอาจารย์ทำไมต้องทำอย่างนั้น
เพราะว่าทุกคนย้ายมาอยู่กรุงเทพหมดแล้ว
โอ
แต่เราติดอยู่ที่นั่นเพราะว่าถ้าย้ายโรงเรียนมามันลำบาก
้ แล้วเราอยู่กับญาติพี่น้องที่นั่นไม่ได้นะ
ก็เขาก็อยู่ให้อยู่กับญาติ นะฮะ
อ๋อ ชีวิตก็เลย
เป็นอย่างนั้น
เริ่มเดินทางมาตั้งแต่โอ้โห
เริ่มเดินทาง แล้วมันก็เป็นโอกาสให้เราได้รู้จักเพื่อนๆที่เรียน
ครับครับ
มีเด็กบางคนอย่างเราเนี่ยยังแค่บางเขนไปอยุธยาใช่ไหม
ครับ
บางคนขึ้นจาก บางซื่อ ไปลงภาชี
โอ้โห
เขาไกลกว่าเรา
ครับครับครับ
นะก็ได้กลุ่มเพื่อนตรงนั้น
อืม
แล้วก็ได้มีเวลาอ่านหนังสือ
บนรถไฟ
บนรถไฟหนังสืออ่านเล่นมันแลกกันอ่าน
โอ
ก็เริ่มที่จะเรียนรู้โลกภายนอกตรงนั้น
้ ครับครับ
เริ่มเจอเด็กแก่นๆบ้างอะไรบ้าง
ครับครับ
ประมาณอย่างนั้นนะครับบนรถไฟ
อืม จนกระ
เรียกว่าโตบนรถไฟ
พูดง่ายๆว่าชีวิต หลายหลายปีก็อยู่บนรถไฟเจอบนรถไฟ
ครับ
แล้วก็คุ้นเคยกับรถไฟมากพอสมควร
คุ้นเคยมากนะครับก็ยังชื่นชมว่ารถไฟทุกวันนี้เนี่ยเรารักษาความเป็นมาตรฐานเดิมไว้มาก
อืม <laughs> อันนี้ชมหรือตำหนิครับอาจารย์โอ้
นะ รถไฟก็คุณอีเวลาอ่านข่าวพวกนี้ก็จะว่าผมจำว่าผมชอบรถไฟเพราะอะไร
ครับ อืม
ว่ารถไฟไทยเนี่ยตั้งแต่ผมเรียนม.3ยังไงเนี่ยตอนนี้มันก็อย่างนั้นอยู่
ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยว่าง่ายคือรักษาเป็น conservative มากนะ
รักษาเรียก ว่า conservative มากรถไฟไทยเรา
ครับ ครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเข้มแข็ง
ครับ
ในเรื่อง ชีวิตนอกบ้าน
ครับ
ไม่ใช่เรื่องรถไฟอย่างเดียวนะเป็นเรื่องค่ายภาคฤดูร้อน
อืม ค่ายภาคฤดูร้อน
ใช่ครับ
นี่เราอยู่ในช่วงของการจัดค่ายภาคฤดูร้อนกันแล้วช่วงนี้นะ
ใช่ช่วงนี้ช่วงภาคฤดูร้อนพอดี
ครับ อืม
ผมเนี่ยเข้าค่ายภาคฤดูร้อนตั้งแต่ป.2 ป.2 ป .3
ป .2 แล้วยังคาบขวดนมอยู่หรือเปล่าอาจารย์ตอนนั้นประทานโทษนะอาจารย์
ใช่ ใช่คือผมยังเล็กอยู่เลยยังเล็กอยู่เลยแล้วก็ทีนี้ว่าที่บ้านผมเนี่ยเป็นเขต2ในความที่เป็นเขต 2ความตื่นตัวในเรื่องศาสนาเยอะในเรื่องซุนนะห์
ครับ อืมครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นลูกหลานของคนที่กำลังตื่นตัวเรื่องซุนนะห์เนี่ย ก็จะรวมลูกหลานเนี่ยไปเข้าค่ายที่บางกอกน้อยซึ่งบางกอกน้อยตอนนั้นก็เริ่มต้นทำค่ายกันผมจำได้เด็ก700 800พันกว่าคนเข้มข้นมาก
อืมครับครับ ค่อนข้างเข้มข้นด้วยนะที่นู่นนะครับ
อยู่ค่ายทีนึง40 วัน
โอ้โห
แล้วผมไปปีแรกเนี่ยผมไปท้องเสียผมไปเป็นผดเต็มตัวเนี่ยนะฮะ แล้วพ่อผมด้วยความที่เป็นคนใจแข็งเนี่ย
ครับ
ไปเยี่ยมอย่างเดียว
โอ้โห
คนอื่นเนี่ยแค่ลูกเป็นหวัดน้ำมูกไหลเนี่ยเอากลับบ้านแล้ว
เขาก็พากลับบ้านแล้วอืม
แต่นี่ผมท้องเสียนอนไม่มีแรงเรียนมา2 วันเนี่ยแกไปเยี่ยม
ไม่ให้กลับด้วยนะ
ไม่เอากลับนะไปเยี่ยมแล้วก็ไม่อยู่
โอ้โห โอ
แล้วก็เข้มแข็งตั้ง้นั้นมานะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าค่ายทุกค่ายที่มีในกรุงเทพนี่อาจารย์ไปชิมลางมาหมดแล้วไปผ่านประสบการณ์มาหมดแล้ว
คือผมเข้าค่ายตั้งแต่ป.3 เนี่ยจนกระทั่งม.5
ครับ โอ้โห
ผมเข้าค่ายทุกปีเลยปิดเทอมคือเป็นปีที่ผมต้องเข้าค่าย
ก็ย้ายไปบ้างค่ายนู้นค่ายนี้แล้วแต่ละที่ใช่ไหม
ใช่ฮะ พอม.4 ม.5 นี่เริ่มเป็นพี่เลี้ยงแล้ว
อืมครับครับ
นะ แล้วก็เนี่ยม.4 ม.5 มาเจอกับอาจารย์บูบัก
ชีวิตเปลี่ยนเลยหรือเปล่า
เขาเป็นเหตุให้ผมมาที่เนี่ยมาที่ศาสนู
โอ้โหอาจารย์วักฉิมวิเศษเนี่ยนะ
ผมไปจิมมี่เศษนี่แหละครับผมไปเจออาจารย์บูบักเป็นพี่เลี้ยงค่ายด้วยกัน ตั้งแต่วันนั้นรู้จักกันเนี่ยแล้วเขาเป็นคนเขาเรียนศาสนูอยู่
อ๋อ ครับครับ
ปีเตรียม เขาชวนผมมาเรียนที่นี่
อืม
กระทั่งนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมกับอาจารย์บูบักถึงไม่ทิ้งกัน
โอ้วันนี้ก็เหมือนกับเป็นคู่หูดูโอเลยนะไปไหนก็ต้องเจอ
ดูแลกันฮะเหมือนมีแชร์แก่ๆคนนี้ค่อย
ครับครับ อืมแชร์บูใช่ไหมแชร์บู
ครับ
ตกลงว่าอาจารย์บูบักขิมวิเศษนี่เป็นคนชักชวนแล้วก็แนะนำให้อาจารย์มาเรียนที่ศาสนุปถัมภ์
เป็นคน ชักนำผมมาเรียนศาสนาทั้งที่ผมเนี่ยแนวทางที่จะไปต่อเนี่ย ผมเป็นคนเรียนค่อนข้างจะพอใช้ได้นะฮะ
ครับครับ
คุณพ่อก็หวังว่าจะต้อง ไปเรียนสักสาขาใดสาขาหนึ่งในมหาวิทยาลัย
ครับ
แต่ด้วยความที่พอมาเจออาจารย์บูบักแล้วจิตใจมันมุ่งมาเรียนศาสนาแล้วเนี่ย
ครับ
จากพื้นฐานที่มันถูกปลูกฝังมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่สนใจจะอ่านหนังสือติว เขาส่งไปติวก็ไม่ไปติวไม่อยากเข้ามหาวิทยาลัย
อ๋อ คือใจมันอยู่ที่นี่แล้วใจมันอยู่ที่ศาสนุปถัมภ์แล้ว
ใจอยู่ที่อาจารย์มุสตฟาแล้ว
อืม ก็เลยตัดสินใจมา
ฮะ
ได้รับการ คือที่บ้านมีใครแบบว่าเอ้ยมีห้ามมีใครบอกว่าคิดใหม่นะลูกทบทวนใหม่ไหม
ผมมาสมัครก่อนที่จะไปบอก
อ๋อ
ครับผมสมัครก่อนแล้วก็ไปบอกเขาแต่ก่อนไปบอกเนี่ยผมสมัครเสร็จผมไปสมัครราม
ครับ
ว่าสายสามัญผมไม่ได้ทิ้งนะ
ครับ
ผมอยากเรียนตรงนี้
อืม
แต่ว่าสายสามัญเนี่ยผมก็เรียนรามด้วย
ครับครับ
เขาก็ว่าอะไรไม่ได้
ทุกบ้านที่บ้านก็ต้องยอม
ครับแล้วรามก็ไปแค่สมัครอย่างเดียว
อืมไม่ได้ไปเรียนจริงๆโอ้โห
ไม่ได้ไปเรียนเลย เพราะผมมาอยู่นี่ผมก็มุ่ง ผมใช้เวลาปีนึงกับอีกครึ่งเทอม
อยู่ในศาสนุปถัมภ์
ศาสนูถามนะแล้วก็ไปต่างประเทศเลย
ทุกอย่างมัน shortcut มันแบบมันมีการเรียนทางลัดมันแบบพาสชั้นอะไรต่างๆเร็วมาก
มัน shortcut มัน มาอัลลอฮ์ให้ที่มาเจอกับ อาจารย์ที่เป็นอาหรับ
ครับที่นี่ใช่ไหมฮะ
ที่นี่นะ
พออาจารย์พอจะจำชื่อจะเอ่ยชื่อได้ไหมฮะ
อาจารย์อักรอมอาจารย์ไอมันพี่น้องสองคนเนี่ย
อ๋อครับครับ
สองคนนี่คือมีส่วนมากทำให้ผมได้ภาษาเร็ว
ครับ
นะเขาก็จะให้เราพูดภาษาอาหรับ
คือปกติอาจารย์เป็นคนอัธยาศัยดีชอบพูดชอบคุยชอบทักทาย
ใช่ฮะ
friendly อยู่แล้วใช่ไหม
เตะบอลไปกินข้าวก็อยู่เขาตลอดนะฮะ
อืม พอ
แล้วเขาเป็นคน
จะเอ่ยได้ไหมอาจารย์ครับในยุคที่อาจารย์มาเรียนศาสนุปถัมภ์เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันที่วันนี้เป็นที่รู้จักในสังคมไม่ว่าจะในแง่มุมของนักการศาสนาหรือว่านักธุรกิจหรือนักอะไรก็แล้วแต่พอจะเอ่ยชื่อได้ไหมอาจารย์
ครับ อ่า ครับ ผมไปเรียนปากีสถาน วันเดียวกับดร.ไพศาลอยู่เป็นสุข
อ๋อ
ไปพร้อมกันเลยสองคน
ครับครับ
ไปตกระกำลำบากด้วยกัน
โอ้โห
อาจารย์อดุลวะเฮด
ครับ
ไปก็ไปหากันไม่เท่าไหร่
ครับ
อาจารย์ซิดดิกเป็นรุ่นพี่เขาไปอยู่ที่นู่นอยู่ก่อนแล้วนะเขาก็มีส่วนในการช่วยเรื่องการเรียนที่นู่นสมควร
ครับ อืม ครับ อืม
อาจารย์หลายท่านนะฮะที่นึกไม่ออกแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
ในรุ่นผมที่จบศาสนูปถัมภ์รุ่นนั้นเนี่ยกลับมาทำหน้าที่สำคัญสำคัญกันหลายคน
ครับครับ
นะครับ
ไปอยู่ปากีสถานหลายปีไหมอาจารย์
6 ปีครับ
6 ปี
6 ปีคือ
ชีวิตที่ปากีสถานกับชีวิตที่ผ่านจากศาสนูปถัมภ์ ระยะเวลาสั้นๆ1 ปีกว่าๆกับปากีสถาน6 ปี อาจารย์ได้อะไรแล้วถือว่ามันเป็นประโยชน์กับชีวิตและมันสามารถจะนำมาต่อยอดกับการทำงานในหลังจากจบกลับมาแล้วได้บ้างอาจารย์ครับ
ที่ชัดๆเลยนะคือเราได้หลายอย่างอยู่แล้วเรื่องความรู้เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันแตกต่าง
ครับ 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 ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้แล้วยังใช้มาถึงทุกวันนี้นะครับ คือวินัย
อื
คือด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ในระบบมาตั้งแต่ต้น
ม ครับ
นะฮะ อย่างเพื่อนๆเราที่จบมาจากทางใต้ที่ไปเรียนปากีสถานด้วยกันเนี่ยเขาต้องผ่าน5
ครับ
ปี 6 ปีของปะเนาะมานะพื้นฐานเขาแน่น
ครับครับ ครับ
นะพูดถึงวิชาไวยากรณ์พูดถึงอะไรต่างๆเนี่ยเขาแน่นมาหมดเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมา6
อืม
ปี 5ปีแต่เราจบม.6
ครับ
มาเนี่ย เราไม่มีความรู้ภาษาอาหรับแม้แต่คำคำเดียว
ครับ
ทุกอย่างมาเริ่มต้นที่นี่หมด
อืม
ตั้งแต่คำว่ากาตาบะกอละกอรออาเนี่ยคือมาเริ่มที่ศาสนู
ครับ
นะเดินท่องศัพท์ ยุคที่ตรงนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่เดินไปถึงโกมล
ใช่ ครับ
นะเดินกลับเข้ามามันเริ่มตรงนี้หมดเลยเพราะนั้น มันทำให้เราต้อง speed นะ
ครับ
แล้วพอเรามีความตั้งใจว่าเราจะไปให้เร็วเพราะเราจบม.6 มาในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาจบม
อายุก็เยอะมากแล้วครับ
.3 คนที่เรียนห้องเดียวกับเราจบม.3 กว่าครึ่งอีกครึ่งเราจบม.6
ครับ ครับ
มาอายุเราห่างกับเขา3 ปี
ครับ
ก็ speed นะเพื่อที่จะไปให้เร็ว
ครับ
พอไปถึงนู่นปุ๊บเนี่ย ที่นู่นเขาก็ให้แข่งขันคือเขาไม่ให้เราเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่ง
อืม ครับ
เขาให้โอกาสเราในการที่จะลองต่อสู้ดูคือ
ครับ
สอบสัมภาษณ์สอบข้อเขียนแล้วเขาจะบอกว่าเราจะอยู่ชั้นไหนได้
ครับ
คือจริงๆแล้วถ้าเรียนให้เต็มหลักสูตรเขาต้องเรียน8 ปี
ครับ
คือซนวี4แล้วก็กุลิยะ 4แต่ว่าซนวีเนี่ยเขาให้เรา
อืม
ลอง
ปีสุดท้ายเลยนะ
คือให้เราลองว่า
อ๋อ
คุณมาจากศาสนูปีกว่าเนี่ยคุณจะได้ชั้นไหนคุณคิดว่าคุณเริ่มต้นที่ไหนได้อ่ะเขาก็ให้เราสัมภาษณ์
ครับ
ก็ปรากฏว่าได้ซนวี3
โอ้ก็เรียนฟันวีอีกปีอีก2 ปี3 กับ4
นะฮะ 3กับ4
แล้วก็กุริยะอีก4 ปีก็6 ปีพอดีนะ
ใช่ครับแต่ว่ามันเป็น 3กับ4ที่หนักมากเพราะอะไรเพราะเราไม่มีพื้น
อืม
แล้วผมไปกับอาจารย์ไพศาลอาจารย์ไพศาลมีพื้นฐานมากกว่า
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราไปได้ห้องเดียวกัน
อืม
เขาก็สบายๆ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยต้อง speed นี่การที่เราจะเรียนแบบ speed เนี่ยมันต้องมีวินัยในตัวเอง
ครับ
เรื่องการอ่านหนังสือเรื่องหรือแม้แต่การวางแผนในการสอบในการเขียนข้อสอบ
โอ้โห
นะ ว่าเราจะตอบยังไงเราจะเข้าใจทำความเข้าใจคือผมชอบคำคำหนึ่งของเชคที่สอนตอนเราทำข้อสอบเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ฟะฮมุสุอานนิซุลจาวาบ
อืม
คือถ้าคุณเข้าใจคำถามมันเท่ากับครึ่งหนึ่งของคำตอบแล้ว
ครับครับ
นั่นแหละมันคือคำสอนที่ทำให้เราเนี่ยใช้กับการบริหารงานนะด้วย
ทั้งทุกวันนี้ยังก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เวลาที่เรา เจอปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องถามว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไรต้อง
เราเข้าใจ
เข้าใจปัญหาก่อน
ปัญหาหรือเปล่าอืม
ถ้าเราเข้าใจ สุอานเข้าใจปัญหา
ครับ
ว่ามันคืออะไรเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้
อืม พูดง่ายๆว่าโจทย์ที่เราเจอในชีวิตเนี่ยเราเข้าใจเราชัดเจนกับโจทย์ขนาดไหน
มันคืออะไร ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอฟิตนะห์
อืม
เราต้องมองว่าฟิตนะห์นี่มันคืออะไร
ครับ
รากฐานของมันคืออะไร
อืม
พอเราเข้าใจมันปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าควรจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ควรจะทำใจหรือควรจะเดินหน้าต่อสู้หรือเปล่าอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
ควรจะทำใจ นะควรจะพุ่งเข้าไปหามันหรือควรจะเดินหนีออกจากมัน
ครับ เดี๋ยวอืมครับครับ
ประมาณอย่างนั้น
แสดงว่า6 ปีที่ปากีสถานนอกจากความรู้นอกจากการเรียนหนังสือนอกจากอะไรต่างๆมากมายประสบการณ์ชีวิตแล้วสิ่งที่อาจารย์บอกว่าตัวเองได้รับมากที่สุดคือเรื่องของระเบียบวินัย
ครับ วินัยในตัวเองนะฮะ
ซึ่งได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตการทำงานในปัจจุบันนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ศาสนูปถัมภ์1 ปีครึ่งที่อาจารย์ใช้ชีวิตอยู่ก่อนที่จะเดินทางไปปากีสถานให้อะไรกับชีวิตของอาจารย์บ้างครับ
โอ้ให้เยอะมาก คือทุกอย่างที่ ทุกวันของที่เนี่ยเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆหมด
อืม
นะคือมันอยู่ในสังคมผมจบ1 2 3จากโรงเรียนที่ไม่ใช่มุสลิม
ครับ
4 5 6ผมลืมเล่า4 5 6เนี่ยผมเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ
ครับ
นะโรงเรียนปานพันธ์อาจจะไม่รู้จักแล้ว
อ๋อปานภาปานะครับ
เพราะตอนนี้
อยู่แถวลาดพร้าวนี่ไหมอาจารย์
กลายเป็นห้างไปแล้ว
อ๋อ
เพราะเจ้าของเขาขายที่
ครับครับ
นะ ไม่เคยอยู่ในสังคมมุสลิมเท่าไหร่
ครับ
ถึงได้บอกว่าพอม.5 มาเจอสังคมมุสลิมเนี่ย
อืม
ถึงได้แบบมีความกระตือรือร้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้ามาที่ศาสนูเนี่ยทุกวันของที่นี่คือการเรียนรู้หมดเลย
อือหือ
สิ่งใหม่ๆหมดเลยนะครับทุกคำทุกคำทุกสิ่งที่อาจารย์สอนมันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องสนุกหมดเลย
ครับ ครับ
จำได้ปีนั้นปีกว่าๆเนี่ยผมสนุกกับการเรียนสนุกกับกิจกรรมเราทำกิจกรรมกันด้วยนะฮะที่เนี่ย
อืม
นะ ทำหนังสือ ทำวารสารเมื่อก่อนยังใช้
ครับ
เครื่องถ่ายเอกสารอยู่นะฮะ
ครับ
ทำ นิทรรศการ
ครับ
คือที่ไหนเขามีงานไปเราเกณฑ์พวกเราเนี่ยไปช่วยทำนิทรรศการ
ในนามศาสนูปถัมภ์
ในนามของศาสนูปถัมภ์
ครับ
มันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้เยอะมากนะครับเป็นปีกว่าที่
อืม
ทุกอย่างเป็นเรื่อง ตื่นเต้นหมดเลย
อืมมันถึงแม้ว่าเวลามันจะสั้นแต่รู้สึกว่ามันคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ามาก
แล้วมันทำให้เราได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่เป็นประโยชน์กับชีวิตทั้งหมดเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่คือมันตื่นเต้นกว่าม.1 ถึงม.6 ที่เราเรียนมาด้วยซ้ำไปอันนั้นมั้นคือ
โอ
รูทีนใช่ไหมเพื่อนร่วมชั้นแต่ละคนที่เราเจอก็
ครับครับ อืม
ความคิดความอ่านก็
ครับ
ไม่มีอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาที่เนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งในศาสนูปถัมภ์ คนที่มาเข้าเรียนในชั้นเรียนเดียวกับเราไม่ใช่คนรุ่นเดียวกับเราทั้งหมด
ครับ
มีรุ่นน้องมีเด็กมีคนจบป.6 มีคนจบม .3 มีคนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วกลับมาเรียนที่นี่ต่อ
อืมครับ ครับ
นะมันหลากหลายมาก
มันมีความหลากหลายในตัวของมัน
มีความหลากหลายมากใช่ครับ
สิ่งที่อาจารย์ได้รับจาก ครูบาอาจารย์ที่ศาสนูปถัมภ์ ที่อยากจะที่มันเป็นความผูกพันหรือว่ามันเป็นความทรงจำที่ดี
ครับ
ที่อยากจะเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังมีอะไรบ้าง
ไม่เคยลืมเลยฮะไม่เคยลืมคือ ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ศาสนูปถัมภ์เนี่ยมีอาจารย์ ในชั้นแนวหน้าเนี่ยมารวมอยู่นี่หมด
ครับ อืม
นะมารวมอยู่ที่นี่หมดแล้วเป็นอาจารย์ชั้นแนวหน้าที่มีความคิดความอ่านที่ไม่ซ้ำกันด้วย
ครับครับมีความหลากหลายเหมือนกัน
นะครับมีความหลากหลาย
นักเรียนก็หลากหลายอาจารย์ก็หลากหลายใช่ไหมอาจารย์
นักเรียนก็สนุกไง
โอ
เพราะว่าเวลาที่อาจารย์คนนี้เข้ามาสอนเสร็จ
้ ครับ
และอีกคนเข้ามาซึ่งเรารู้ว่าเขามีความเห็นแตกต่างกันในบางเรื่องฟิกเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับครับ ครับ
เราก็จะได้
ได้มีคำถาม
มีคำถามแล้วมันก็เกิดแตก
ครับ เขาจะได้เกิดการอธิบายมาครับ
ความคิดเราก็แตกขึ้นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แตกกันนะเพราะว่าเขาอยู่ห้องพระครูด้วยกันนะฮะมี
ครับ ครับครับ
อาจารย์อิสมาอิล รุจิปราณี
อื
สอนนะฮูสรอบนะครับ
มครับ
นี่อันนี้ครูแอร์เนี่ยสอน คำสอนของครูแอร์ในเรื่องของวิชานะฮูนะฮะ
ครับ
คำว่าหมดโลกเนี่ยหญิงแก่นะก็บอกเนี่ยฉันสอนเธอเนี่ยนะหมดโลกแล้วนะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะ
อืม
เราก็ยังจำมาไอ้ตารางต่างๆที่แกเขียนลายมือแกเนี่ยมันอยู่ในความทรงจำหมดเลย
ครับ
นะครับอาจารย์มุสตาฟาอาจารย์วิทยา
ครับ
อาจารย์อินยาสอาจารย์ไซนันอาจารย์ยะยาโตมังกีคือคนเหล่านี้อยู่ตรงนี้หมด
อืมครับ
นะฮะ เราไม่ต้องไปไหนเลยเมื่อก่อนไม่มีทีวี
ใช่ฮะ
วิทยุก็ยังน้อยอยู่
ครับ
นะฮะ อาจารย์เหล่านี้เนี่ยคนทั้งประเทศเนี่ยจะฟังเขาได้เนี่ยต้องรอให้เขาไปบรรยายให้ฟังที่บ้านตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่เราอยู่ที่นี่เจออาจารย์เหล่านี้หมดเลย
โอ้นั่นคือตักดีรที่อัลเลาะห์กำหนด
ครับ
คือผมดูแล้วชีวิตอาจารย์ มันหักเหมาก
ฮะ
และจุดหักเหเนี่ย ถ้าอยากจะฟันธงก็คือที่อาจารย์บูบัก ดึงอาจารย์มาชักชวนให้มาอยู่ที่สันติธรรม
ใช่ ใช่ฮะใช่
ระยะเวลาแค่1 ปีกว่าๆที่อาจารย์อยู่ตรงนี้ อยู่ในศูนย์รวมของเป็นแหล่งความรู้ในยุคนั้นก็ว่าได้นะอาจารย์นะ
อืมครับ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 
เวลามันเร็วมากและทุกอย่างอาจารย์ถึงได้กล้าพูดว่าทุกวันของอาจารย์คือเรื่องใหม่ๆคือเรื่องที่สนุก
เร็วมาก ครับ
คือสิ่งที่ได้รับคือประโยชน์คือความรู้
อืม
มันมีความกระตือรือร้นตลอดเวลา
ใช่ฮะ
จนกระทั่งชีวิตเดินทางไปอยู่ปากีสถาน
แล้วส่วนหนึ่งที่บอกว่าเขามีความแตกต่างกันนะอาจารย์อิสมาอิลมาพูดเข้ามาพูดมาสอนเรื่องเดือนเราอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ยะยามาพูดอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะอันนี้ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับแต่มันเป็นความสุขจริงๆที่ได้เอ่ย
ครับครับ ครับ
เป็นความหลากหลาย
อื
นะฮะทำให้เรามีความรู้แตกฉานนะฮะ
ม ครับ
และมุมมองที่แปลกที่แตกต่างไปแต่ว่าสิ่งที่สอนเราคืออย่างหนึ่งว่า
ครับ
ในความขัดแย้งของนักวิชาการ ในบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องที่ต้องมี
ครับ
แล้วคนดูอย่างเราเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่าไปเครียดว่าอาจารย์ทะเลาะกันอาจารย์เห็นไม่ตรงกันเพราะเขาไม่ได้ทะเลาะกัน
ครับ อืม ครับ
เขาแค่เห็นไม่ตรงกัน
อืม
ว่าเวลาคนเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเวลาพูดอะไรออกมามันก็ดูเหมือนมีความขัดแย้ง
ขัดแย้งกันอยู่ครับ
นะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงแล้ว ใจของแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้มีความเกลียดชังกัน
ไม่ได้เป็นศัตรูต่อกันอืม
ไม่เป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นเวลาที่มาอยู่ในยุคของเราเราเห็นความขัดแย้ง
ครับ
เราเห็นเพื่อนนักวิชาการที่ตอนอยู่ ต่างประเทศเคยเตะบอลด้วยกันแต่เวลามาที่นี่สังคมของเขาแวดวงของเขาทำให้เขาเป็นอีกแบบนึง
ครับครับ อืม ครับ
เขาต้องวางตัวอีกแบบนึงนะมันเข้าใจหมดเลยไง
ครับ
มันเข้าใจหมดไม่เห็นถึงไม่รู้สึกเดือดร้อนไม่รู้สึกทุกข์
อืม
กับความเห็นที่มันแตกต่างในสังคม
ครับ
ก็พยายามจะบอกคนทั้งหลายนะว่า
ครับ
อย่าไปเครียดนะอย่าไปกังวลอะไรมากนักวิชาการเขาเห็นแตกต่างเนี่ยคุณอย่าไปเอามาเป็นสาระคุณอย่าเอามาเป็นอารมณ์
อย่ามาเป็นทิฐินะ
เป็นทิฏฐินะ
ครับอืม
คุณ ใช้โอกาสจากการเรียนรู้ตัวนี้ให้มากที่สุด
ครับ
นั่นแหละดีที่สุดแล้วครับ
อืมก็ตรงนี้คือโอกาสแล้วก็คือสิ่งดีที่ทำให้อาจารย์มีพื้นฐานทางความคิด
ครับ ฮะ
เพราะว่าเติบโตมาแล้วก็ใช้ชีวิตมาส่วนหนึ่งในสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย
ครับ
มีอาจารย์ที่หลากหลายมีความคิดเห็นของอาจารย์ที่มีความหลากหลายเพื่อนที่หลากหลายนี่สำคัญมากอาจารย์นะ
มีเพื่อนที่หลากหลาย สำคัญมากสำคัญมาก
แล้วก็วันนี้เพื่อนหลายๆคนนั้นก็เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยการจะเข้าไปคุยกันหลังไมค์ไปจับเข่าคุยกันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่สะดวกใจมากกว่าคนอื่นๆที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์พื้นฐานกันมาก่อนนะอาจารย์ครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ ถูกต้อง อืมฮะ
อาจารย์ครับวันนี้รายการอิสลามสู่ความสำเร็จหมดเวลาแล้วอาจารย์นะแต่ผมยังมีเรื่องอีกเยอะเลยที่อยากจะพูดคุยสอบถามกับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นบุคคลที่ให้ประโยชน์กับสังคมและวันนี้มายืนอยู่ในจุดที่
เสียดายนะ ครับ
พูดง่ายๆว่าเป็นกระบอกเสียงของสังคมด้วยเพราะฉะนั้นขอเวลาอีกสัก1สัปดาห์ได้ไหมอาจารย์ครับ
ได้ครับยินดีครับ
สละเวลานิดนึงนะอาจารย์
ได้ครับยินดีครับ
เอาละครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับวันนี้อิสลามสู่ความสำเร็จนะครับเข้าในสู่ในช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับนี่คืออาจารย์อัชอารีย์เรืองปราชญ์นะครับผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Yateem TV วันนี้ท่านให้เกียรติมานั่งอยู่ในรายการอิสลามสู่ความสำเร็จเราได้รับทราบได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปนะครับพื้นฐานทางการศึกษาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งวันนี้ได้มาเป็นอัชอารีย์เรืองปราชญ์ที่นั่งอยู่หน้าจอแล้วก็ทำงานในสังคมมุสลิมในหลายๆเรื่องหลายๆรายการด้วยกันนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกับอาจารย์อัชอารีย์เรืองปราชญ์อีกครั้งหนึ่งถึงบทบาทในฐานะในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Yateem TV นะครับแล้วก็อีกหลายๆบทบาทที่ดูแลเรื่องของเด็กกำพร้าด้วยว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อได้รับภาระได้รับความรับผิดชอบแล้ว อาจารย์รู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ได้รับมอบหมายตรงนี้ครับสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.